สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนนะคะ ประจำเดือนประจำเดือนกรกฎาคมนะ ขอดูไพ่พลังงานนะคะ ของชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนหน่อยค่ะ ไพ่พลังงานของชาวธาตุลม อืม เด็กถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า คุณประเมินความ ตอนนี้คุณประเมินความสัมพันธ์ของคุณที่เป็นอยู่เป็นเด็กถือไม้เท้า คือ คืออะไร คือคุณรู้สึกสนุกไปกับมันในทุกๆวัน ไม่คิดถึงอนาคตอะไรมากมาย มองไปวันต่อวันเท่านั้น นะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็พิจารณาความถูกต้องไปด้วยกับความสัมพันธ์นี้ว่ามัน มันถูกต้องคุณถูกต้องกับเราไหม มันคุ้มค่ากับการที่เราจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ แต่มันมีพลังงานของความเป็นธาตุไฟนะคะ ที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มัน มันยังมีความ ความสุข ความรู้สึกดีอะไรบางอย่างที่มันสลัดไม่ได้ ฉะนั้นยอมรับตัวเองไปเลยแล้วกันว่า อยู่กับมันลองดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่าสถานการณ์ที่พวกคุณเผชิญกันเป็นอย่างไรบ้าง อืม Six of Swords โอ้ คุณเพิ่งผ่านพ้นความสัมพันธ์ที่มันเครียดกดดัน นะคะ อืม ในบางท่านบางคนเพิ่งมีเกณฑ์อาจจะแบบ เจอสถานการณ์ที่แบบว่า ไปเจออะไรมาแบบที่คุณทำให้คุณตกใจช็อก นะคะ อือฮึ เรื่องอะไรอ่ะ The Hangman โอเค คุณไปรู้ว่า คุณอาจจะไปรู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ย อาจจะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวก็ได้นะคะ อันนี้ในบางคนบางท่าน หรือคุณไปรู้อะไรบางอย่างว่า อ้าว ที่ผ่านมา มันไม่ได้เป็นแบบที่คิด นะคะ คุณพยายามหนีตายจากความสัมพันธ์เนี้ยก่อนหน้าเนี้ยนะคะ คือคุณรู้สึกว่ามัน มันกดดันเราเกินไปแล้ว มัน มันไม่ไหว เราควรที่จะเดินออกมา แต่ดูแล้วเก้าดาบเนี่ยน่าจะยังเดินมาไม่ได้นะคะ น่าจะยังไม่มีหนทางที่จะเดินออกมาได้นะคะ ก่อนหน้านี้คุณเองอยู่ในภาวะที่ปิดหูปิดตาตัวเองหรือเปล่า อืม ปิดหูปิดตาตัวเองเอาไว้นะคะ ยังมองไม่เห็นความจริงถึงเหตุและผล แต่ที่ผ่านมามันมีช่วงเวลาที่ทำให้คุณได้อยู่กับตัวเองและมองเหตุและผลกับบุคคลคนนี้ที่คุณเผชิญกับเขาอะ อืม ที่คุณเคยคุยกับเขามาเคยเป็นแฟนเคยเป็นคู่ของคุณน่ะ ที่ผ่านมาคนคนนี้ คุณเริ่มใช้เหตุและผลมากๆ เหมือนคุณรู้อะไรบางอย่างและว่าคนคนนี้แท้จริงนิสัยเป็นยังไงแบบไหนนะคะ ทีนี้ดูกันหน่อยต่อ สถานการณ์ความสัมพันธ์นี้ อืม อืม คุณรู้นะ สถานการณ์เนี้ย ทั้งคุณและเขารู้ว่า มันคืออะไร มันถูกต้องไหม มันใช่สิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะ อันนี้มันเป็นรักซ้อนเหมือนกันเนี่ย รู้ แต่คุณทั้งคู่ คุณก็เหมือนหลับหูหลับตาแล้วก็เดินไปกับมัน เขาเองก็เหมือนกันกับสถานการณ์ตรงนี้ นะคะ เขามีในบางเรื่องบางครั้งที่เขาอาจจะไม่แคร์คุณนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยคนเนี้ย อืม นะ เจ็ดดาบออกมาเห็นไหม อืม หนึ่งดาบ โอเค โอเค ความสัมพันธ์ที่พวกคุณเจอณปัจจุบันนี้นะคะ ชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุน เป็นความสัมพันธ์ที่วาง วาง มันมองไม่เห็นอนาคตสักเท่าไหร่ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มี ยังไม่มีอะไรผูกมัดชัดเจน ตัวคุณเองก็เหมือนกับเรา เราก็ เราก็ยังตัดไม่ขาด ก็เลยไปซะเลย ไปความสัมพันธ์นี้เลยนะคะ ไปกับความสัมพันธ์นี้เลย เจ็ดดาบ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ในบางคน บางคนบางท่าน อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ถูกต้องนะคะ แต่คุณก็รู้สึกว่ายังอยากไปต่อ ยังอยากรู้ว่าธาตุแท้ของคนคนนี้เป็นยังไง นิสัยของเขาเป็นในรูปแบบไหน คุณ คุณพร้อมที่จะเจ็บกับการที่จะไปกับมัน เพื่อหาเหตุผลมา support ว่าคุณจะเอายังไงกับอนาคตและชีวิตของตัวเองต่อไป ชาวธาตุลมกุมตุลมิถุน จริงๆต้องเพิ่มในดวงครึ่งปีหลัง บางคนคุณมีแนวคิดจะเดินจะออกไปนอกประเทศเปล่าอ่ะ ถ้าคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าประเทศ ไม่ใช่ประเทศนี้หมายถึงว่า <laughs> คลิปจะปิวไหมเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ toxic กับคุณมากจริงๆ คุณน่าจะหลบไปอยู่ในต่างประเทศหรือไปแล้วเนี่ย สักพักหนึ่ง ไม่ต่างประเทศก็หลบไปต่างจังหวัดที่ไหนไกลๆสักพักหนึ่งนะคะ อืม ทีนี้ดูว่าคนคนนี้เป็นยังไง เขาคิดยังไงกับคุณบ้าง จริงๆแล้ว สองถ้วย อ่า เข้าใจและ Six of Wands หมอเข้าใจแล้ว เขาไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ เขาไม่รู้ว่าคุณรู้แล้วว่าเขาเป็นคนแบบไหน เขาไม่รู้ว่า ภายนอกคุณอ่อนหวานกับเขาหรือเปล่า ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ ตอนนี้เขารู้สึก รู้สึกดีกับคุณมาก รู้สึกว่าคุณเป็นอะไรที่สบายใจ อยากอยู่ใกล้ มีความสุข เขาพอใจกับการที่มีคุณมากๆเลยค่ะ อือฮึ คุณมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกสงบนะคะ สงบ แล้วคุณมีอะไรบางอย่างที่เหมือนเป็นอะไรที่ไป challenge เขา ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นเวลาที่มีคุณอยู่ คุณเป็นเหมือนแรงบันดาลใจอะไรบางอย่าง ทำให้เขาได้อยากได้ทำงาน หรือคุณเอางานไปให้เขาก็ได้ในบางท่านบางคน คุณมีงานอะไรบางอย่างร่วมกัน เขารู้สึกว่าคุณไปเพิ่มศักยภาพอะไรบางอย่างให้กับเขา หมอเข้าใจพลังงานของตุลและ เอ้ย ของ ของธาตุลมและ ที่เป็นเด็กถือไม้เท้าเนี่ย ตอนนี้เหมือนคุณรู้ รู้หมด รู้ทุกเรื่องหมด เข้าใจทุกเรื่องหมด แต่คุณแค่รอเหตุผลให้มากกว่านี้ รอสถานการณ์ให้มันมากกว่านี้ เพื่อที่คุณจะตัดสินใจและทำอะไรบางอย่าง แต่ว่ามันไม่ทำนองว่าคุณจะตัดสินใจจะไปทำร้ายเขานะ มันเป็นลักษณะที่ว่า ไปดีกว่านะ อืม ไปดีกว่านะคะ อือฮึ อืม แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้อ่ะ ไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกนะคะ หรือบางคนบางท่านไปแล้ว อันนี้บางคนบางท่านนะคะ อือฮึ อืม อ่ะดูซิเขาคิดจะทำยังไงกับชาวธาตุลมต่อไปคนนี้ Of Pentacle อืม โอเค คนคนนี้เขาคิดจะทำยังไงกับคุณต่อ เขา เขามองว่าเขาจะพยายามดีกับคุณมากขึ้นนะ คือว่างี้ถ้าคุณมีปัญหาอะไรที่ต้องการความช่วยเหลือจากเขา หรือว่ามีปัญหาอะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่เคลียร์ เขาจะทำ เขาจะพูดกับคุณ เขาจะอธิบายให้คุณฟัง เขาจะทำความเข้าใจกับคุณใหม่ ถ้าคุณสงสัยอะไรหรือ หรือไม่เข้าใจอะไรยังไง แต่คนคนนี้ยังใช้เหตุผลอยู่ ยังไม่คิดที่จะใช้ความรู้สึกกับคุณนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองยังไม่พร้อมเท่าไหร่ เขายังอยากดูคุณไปอีกว่าคุณเหมาะสมคู่ควรไหม คือคนคนนี้อาจจะมองคุณด้วย ด้วย ด้วย ไม่ได้มองเขาเรียกว่าอะไร คนที่คุณคบอยู่เขาอาจจะเป็นคนที่คบคนอาจจะไม่ได้คบคุณด้วยแบบ ความรู้สึกอะ อาจจะคบคนด้วยเหตุผล เช่น คนคนนี้ดีกับชีวิตเราไหม คือก่อนหน้านี้ที่คุณนิ่งมาตลอดอะ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เริ่มชนะใจเขาได้แล้วนะ เออ เริ่มชนะใจเขาได้แล้ว คือคนคนนี้เป็นคนที่ต้องการให้อีกคนหนึ่งอะพิสูจน์ตัวเอง ถึงจะผ่านด่านเขาได้อะ ไม่ใช่แบบว่าคุณจะไม่ดี คุณจะเอาแต่ใจหรืออะไรเขาก็ยังรัก เขาไม่ใช่คนประเภทนั้น อืม เขามองคนได้เหตุผลว่าคุณดีจริงไหม กับการที่จะไปคบกับเขา กับการที่จะคุยกับเขาได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้น อืม อือหือ คุณทั้งสองคนจะยังไม่มีแสดงอาการหรือว่าทีท่าอะไรบางอย่างต่อกัน หรือง่ายๆ ถ้าคุณโกรธคุณจะเก็บไว้แล้วก็นิ่ง เขาก็เหมือนกันนะคะ เขาไม่พอใจแล้วก็จะยังนิ่งอยู่ รอดูทีท่าของคุณเหมือนกัน พวกคุณทั้งสองคนมีเกณฑ์การ เดินทาง ไปจัดการเรื่องงานหรือแก้ปัญหา เรื่องราวของความสัมพันธ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้น นะคะ อืม มีเกณฑ์เดินทาง มีเกณฑ์แบบว่าใช้ชีวิตร่วมกันโมเมนต์โมเมนต์หนึ่ง นะคะ อือฮึ อืม เห็นไหม six หกถ้วย คนเก่าค่ะ คนเก่า โอ้ my god อ่ะ เดทคืออะไร เข้าใจละ เดทคือ อืม โอเค ชัดเจนมาก แป้งขอพูดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก่อนเนาะ ชาวธาตุลม กุมตุล แล้วก็มิถุนค่ะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณ คุณเอง จะ ไม่แสดงอาการอะไร เขาก็ไม่แสดงอาการอะไร ความสัมพันธ์ของพวกคุณมีโมเมนต์ที่จะได้เดินทางไปหากัน ได้คุยกัน ได้ ได้มีเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาด้วยกัน นะคะ คุณเองอาจจะเป็นคนที่อาจจะไปเอาเงินไปช่วยเหลือเขา หรือว่ามีเกณฑ์ไป support อะไรบางอย่างกับเขา มันเป็นความสุขและ moment หนึ่งมากๆเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันชาวธาตุลมกุมตุลมิถุน จะมีใครคนหนึ่งที่เป็นคนเก่า อาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้ หรือคนเก่าของเขาก็ได้ กลับเข้ามาในชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณจะไปรู้ไปเห็นว่าพวกเขาคุยกันอยู่ แล้วความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาจะเงียบไป หายไป แต่ตัวเขาจะทำยังไง ตัวเขาจะกลับมาหาคุณทันทีเลยค่ะ แล้วก็มาเคลียร์ทุกเรื่องให้กับคุณ เพื่อให้คุณเข้าใจมาปลอบใจคุณว่ามันไม่มีอะไร มันไม่มีความ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ อืม จะมีบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เป็นคนเก่า นะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ ไม่เป็นคนเก่าคุณก็คนเก่าของเขา นะคะ ถ้าเป็นคนเก่าของคุณก็มีแนวโน้มว่าเขาเงียบไปเลย เขาแบบโอ้ยงงเลยว่าอ้าวทำไมนะคะ เกิดอะไรขึ้น นะคะ แต่ไพ่บอกไพ่เดอะเมจิเชียนก็ออกมาว่า ไม่หรอก เดี๋ยวเขาจะไปตามคุณกลับมา หรือคุณเองแหละจะไปตามเขากลับมา แล้วความสัมพันธ์นี้ก็ยังจะกลับมาเหมือนเดิม อืม อืม กลับมากันเหมือนเดิม กลับมากันเหมือนเดิม คุณจะให้อภัยเขา คุณจะให้ความยุติธรรมกับเขานะคะ อันนี้ถ้าเป็นรักซ้อนก็คือที่คุณให้อภัยเขา เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะ อาจจะมีคนของคุณอยู่แล้ว แล้วคุณใช้เหตุและผลของคุณในการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ในการชั่งใจ นะ ว่าโอเค ตรงนี้เราก็มีส่วนผิด ตรงนั้นเราก็มีส่วนผิดประมาณเนี้ยนะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ นะคะ อืม อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูว่าชาวธาตุลมกุมตุลมิถุน คุณจะมีคนแบบไหนที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงเดือนนี้บ้าง โลกออนไลน์ค่ะ ใบแรกเลย คนที่อยู่ในโลกออนไลน์ คนที่อยู่ในโลกออนไลน์แฟนเก่าเห็นไหม Strength ชัดมากเลยตุล คนเก่าจะกลับมาหาคุณค่ะ แล้วเผลอๆคนที่คนเก่าแบบเก่านานมากแล้วแบบ เอ้า คิดว่ามันไม่อยู่แล้วนะ <laughs> คิดว่าเขาไปไหนตอนไหนแล้วนะ เขาจะกลับมา คนเก่า คนที่อยู่ในโลกออนไลน์ กรณีที่สอง อย่างที่สาม เอ่อ คนที่เคยแอบส่องแอบมองคุณสนใจคุณมาตั้งนานแล้ว แต่โลกออนไลน์นั่นแหละสรุปก็คือคนที่อยู่ในโลกออนไลน์นะคะ อืม ไพ่จะบอกอะไรกับคนโสดบ้าง แปดถ้วยอะ ไพ่อยากจะแนะนำว่า ตอนนี้คนโสดไม่ว่าจะมีใครคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าคุณคิดอยากจะเลือกใครสักคน ไพ่บอกว่าจงเลือกคนที่คุณรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วปลอดภัยที่สุด และเขาสามารถยอมรับความรู้สึกของคุณ ยอมรับอดีตของคุณ ยอมรับสิ่งต่างๆที่คุณเผชิญมาได้ ไพ่บอกว่าคุณต้องลองเล่าอดีต หรืออะไรต่างๆให้กับคนใหม่ๆที่คุณคุยด้วย ให้เขาฟัง มันจะทำให้คุณรู้ว่าทัศนคติ ทัศนคติของคนเหล่านี้ที่คุณคุย คนไหนจะเหมาะกับคุณ และเข้ากับคุณได้ดีที่สุดนะคะ มันเป็นปักของการที่พูดไปเลยว่าฉันต้องการแบบนี้ ฉันเป็นแบบนี้ ฉันเจอแบบนี้มา แล้วคุณดูปฏิกิริยาเลยว่าคนคนนี้เป็นยังไงกับคุณ คนที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยเขารับคุณได้ไหมนะคะ คุณจะได้รู้เลยว่าธาตุแท้ของคนที่มาคุยกับคุณเป็นยังไง ในช่วงเดือนเนี้ย อืม อ่ะต่อ สถานะไม่ชัดเจนค่ะ Temperance The Lover เอ่อ The Lovers เอ่อ โอเค จริงๆไพ่บอกว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าทางไหนเป็นทางมืดทางสว่างนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยอยู่แบบมีคุณค่าของตัวเองอะถ้าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย เพราะคนคนนี้ชอบคนที่รักตัวเอง ชอบคนที่อยู่ด้วยตัวเอง ชอบคนที่รักตัวเองเป็นนะคะ อืม แต่เขาไม่ชอบคนที่เล่นเกมกับเขานะ เขาไม่ชอบคนที่เล่นเกม เขาไม่ชอบผู้หญิงหรือผู้ชายที่เอาผู้เอาเจ้าชู้หรือไปมีคนหรือมีคนอื่นหรือว่าทำเป็นเหมือนมีคนอื่นหรือเล่นเกมกับเขาเอาง่ายๆ เขาไม่ชอบ เขาชอบคนที่รักตัวเองที่โดดเด่นในวงสังคมนะคะ คนคนนี้ อันนี้ไพ่จะบอกคุณ คุณอาจจะยังอยู่ในโมเมนต์ของการเป็น choice อยู่ แต่ไพ่บอกว่าคุณเป็น choice ที่ไม่ว่าเขาจะไปคุยกับใคร คุยเสร็จ สมมติไปคุยกับใคร คุยเสร็จ คุยไลน์คนนั้นเสร็จ คุยเสร็จปุ๊บต้องไลน์ไปหาคุณทุกครั้งนะ เป็นอะไรที่แบบไม่เคยลืมคุณอ่ะ อืม แต่ถ้าพูดว่าคุณเป็น number one หรือยัง อันนี้ยัง แต่แค่รู้สึกว่าทุกๆวันเขายังอยากคุยกับคุณนะคะ อืม อ่ะ คนมีคู่ค่ะ ชาวราศี เอ้ย ชาวธาตุลม กุมตุลแล้วก็มิถุนนะจ๊ะ คนมีคู่ Three of Wands นะคะ ราชินีถือถ้วย และ Ace of Cups คนมีคู่ชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุน เรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณระหว่างคุณกับคนในครอบครัวของคุณหรือคนเป็นแฟนของคุณ ในเดือนนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะเห็นหัวใจของเขา อ่า คุณมีเกณฑ์ที่จะเห็นหัวใจของเขา เห็นความรู้สึกของเขา เนื้อแท้ของเขา นะคะ อือฮึ คุณจะเห็นอีกมุมมองหนึ่งของเขา อืม นะคะ อ่ะ แต่ว่าอีกนิดนึงนะคะ ชาวธาตุลมกุมตุลมิถุน ในปัก เอ้ย ในเดือนเนี้ย คนคนนี้คู่ของคุณอะ งานเขาจะเยอะ และยุ่งมาก ยุ่งมากนะคะ อือฮึ คุณอาจจะเถียงทะเลาะกันในเรื่องของภาวะเรื่องการทำงานด้วยนะคะ ฉะนั้นต้องใช้เหตุผลดีๆให้มากๆ อือฮึ คุณอาจจะมีการติดต่อสื่อสารออนไลน์กันใน ใน ในทิศทาง ใน ใน อย่างเช่น เขาทำงานอยู่ แต่เขาอาจจะยังใส่ใจคุณ อืม เขายังจะใส่ใจคุณอะ อาจจะติดต่อการพยายามคุยไลน์กับคุณนะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณในช่วงเดือนนี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ไพ่บอกว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเห็นหัวใจของเขา เป็นรูปแบบไหนหรออืม เหตุ เหตุการณ์อะไรก็คือ มันจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วคุณไปชนะจิตใจเขาอะ ไปชนะใจเขาในเรื่องของคุณไปห่วงใยครอบครัวเขาไหม หรือว่าไปช่วยเหลืออะไรบางอย่างในครอบครัวเขา หรือมีคำแนะนำดีๆอะไรเกี่ยวกับเขา เขามีเรื่องทุกข์อะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือใครต่างๆเนี่ยค่ะ อ่ะ อือฮึ หรือว่าถ้าคุณมีลูกกันแล้วอ่ะ เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ มันมีเกณฑ์ที่ว่าคุณเป็นภรรยาที่แบบเป็นฮีโร่อะสำหรับเขา คุณเป็นสามีที่เป็นอยู่ๆคุณเป็นสามีที่แบบเป็นฮีโร่สำหรับเขาในสายตาเขา เพราะมันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเป็นฮีโร่สำหรับเขา มันเลยทำให้เขาเปิดใจให้กับคุณถ้าช่วงนี้ไม่ได้คุยอะไรกันสักเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ หมอพยายามจะพูดให้กว้างๆที่สุดนะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ชาวธาตุลมกุมตุลแล้วก็มิถุนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะคะ แอดไลน์มานะจ๊ะ มันจะมีลิงก์ให้กดนะคะ ไลน์ แอดนะ โอเคทุกคน ประมาณนี้ทุกคน โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ